ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนปัดจอตามคำเรียกร้องของคนดูนะ ว่าข้อดีของการปัดจอดียังไงบ้าง ข้อเสียเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ชอตเตอร์เบก เท้าขวาจะเป็นเท้าสองนะ ถ้าเราไม่ปัดจอจังหวะแบบเนี้ยมันก็จะมีให้เราเห็นนะ แบบชนคานบ้างออกบ้าง ชนเสาบ้าง แต่ถ้าเราปัดจอผมมองว่าแบบเนี้ย เท้าสองเท้าสามยิงได้หมด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับนิ้วความเร็วนิ้วที่เราปัดด้วยนะครับ เพราะว่า มันก็จะความแรงตามนิ้วเราที่เราปัดความเร็ว ต้องใช้ความชำนาญครับ ปัดบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับ นี่คอมพานีเท้าสี่อย่างนี้ มันก็จะมีแบบช็อตแบบเนี้ยนานๆทีให้เราเห็น แต่ถ้าเกิดเราปัดจออ่ะมันก็จะ หมดไปครับปัญหา นี่บางช็อตมันก็เข้านะ เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราลากไปแล้วเราปัดเลยคือผมมองว่า ไม่ว่าจะเท้าไหนมันก็ยิงได้ครับ ถ้าปัดจอนะ ทำไมแรงสูงๆเขาถึงเลือกใช้กันแรงหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ส่วนใหญ่นะครับเขาปัดจอกันหมดเลยแรงสูงๆ ข้อดีของมันก็คือทำให้เรายิงเร็วด้วยครับ เราไม่ต้องไปชาร์จหลอด อันนี้คือเราปัดแล้วมันยิงได้เลย เนี่ยครับ มันก็จะเจิ่งอย่างเงี้ยครับ บางทีเท้าสี่เท้าอะไร แต่พอถ้าเกิดว่าเป็นปัดจออ่ะ มันจะเข้าได้ดีกว่า มันจะยิงได้ดีกว่าครับ ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ เนี่ยบางทีมันก็จะเจิ่งอย่างเงี้ย เราถ้าเกิดว่าเราอยากยิงเสาแรกเราปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นเป็นโค้งๆ มันก็จะเป็นการปั่นเสาแรก นะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย มันจะปั่นเสาแรก ถ้าเกิดว่าเราใช้จนชำนาญแล้วเราก็จะรู้แรงมือเราเองครับ ผมมองว่ามันฝึก ฝึกไม่ได้ยากนะครับ แต่ตอนแรกผมก็ปัดไม่ค่อยซิ ไม่ค่อยชินหรอก แต่พอปัดไปปัดมามันก็ มันก็ชินเองครับ จังหวะมือเราเราจะรู้จังหวะแรง จังหวะอะไร แต่ปั่นนะปัดแรงได้อยู่ครับ แต่ถ้าลูกเต็มข้อนี่ไม่แนะนำ ส่วนใหญ่แรงสูงๆเขาเล่นกันเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะปัดจอก็จะเป็นแบบลูกปั่นซะส่วนใหญ่ครับ ลูกเต็มข้อส่วนใหญ่เขาก็ยิงกันเองแหละครับ ผมก็แนะนำนะว่าส่วนใหญ่ใช้แต่ลูกปั่นก็พอ เนี่ยอันนี้เสาสองครับ เสาสองก็คือเรา ปัดเหมือนเหมือนเสาแรกอะครับ แต่แค่ปัดลง เปลี่ยนจากปัดขึ้นเป็นปัดลง เส้นโค้งลงก็จะเป็นเสาสอง เนี่ยแต่บางทีมันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราปัดแบบ ถ้านิ้วเราตวัดไปบางทีมันอาจจะเป็นลูก power shot ครับ ลูก power shot ก็จะยิงเป็น ติ๊กถูกครับ จะเป็นลูก power shot อันนี้เสาสอง เดี๋ยวไปดูลูก power shot ลูก power shot ก็จะติ๊กเป็นติ๊กถูกนะครับ น่าจะเป็นการ power shot แต่ลูก power shot ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ส่วนใหญ่ปัดจอผมแนะนำแค่ว่าเอาไว้แค่ลูกปั่นพอ ลูก power shot ผมว่ากดเองมันง่ายกว่า กดปุ่มยิงอะ เลื่อนขวามันง่ายกว่า ลูกยิงเต็มข้อเสาสองครับ ปัดลงก็จะเป็นการยิงเต็มข้อเสาสองได้ นี่ แต่เราก็ต้องกะแรงมือเราดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเร็วมากๆอะ ปัดเร็วมากๆอะ มันก็จะไปไหนไม่รู้ครับ นี่ อันนี้เสาแรกเป็นเส้นตรงได้ ตรงขึ้นข้างบนก็ได้ แนวนอนก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราปัดบ่อยๆ ใช้ความชำนาญมันก็เดี๋ยวมันก็ชินครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้แรงมือเราเอง เดี๋ยวมันก็เป็นเอง ช่วงแรกๆผมก็ไม่ชินเหมือนกัน หัดไปหัดมามันก็ชินเองครับ แทบไม่ได้กดปุ่มยิงเลยเดี๋ยวนี้ เนี่ยครับ เต็มข้อกดเองดีกว่า เพราะส่วนใหญ่มันอยู่ในกรอบมันก็เข้าหมดแล้วครับ ผมแนะนำว่าปัดจอไว้แค่ลูกปั่นพอ แต่บางจังหวะลูกบอลลงบอลเล่ครับ ข้อเสียก็คือเวลาเราปัดเนี่ยบางทีมันจะยิงไปไหนไม่รู้ครับ บางทีเราปัดแรงไปมันก็ยิงไปไหนไม่รู้ถึงจะเป็นเท้าห้าห้าก็เถอะนะ เนี่ยคือข้อเสียของมัน แล้วบางทีถ้าเราปัดตวัดมากเกินไปหรือตวัดกลายเป็นตัว C อะครับ มันก็จะบางทีมันก็จะกลายเป็น power shot ได้ เราก็ต้องคอยนี้ดีๆ ลองไปฝึกกันดูนะครับ มันมีประโยชน์จริงๆ แรงสูงๆเขาใช้กัน ส่วนใหญ่เขาใช้กันหมดครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัดจอกันหมด แรง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เนี่ยครับ พอปัดแล้วมันยิงเลยครับ มันไปตามนิ้วเราเลย คือเราไม่ต้องรอชาร์จ แล้วเท้าสองเท้าสามมันก็ยิงได้หมดครับ เนี่ยคือข้อดีของมัน มาสรุปกันเลยนะครับ ข้อดีของการปัดจอก็คือ อย่างแรกเลยคือ ไม่ว่าจะเท้าไหนเท้าไม่ถนัด ปัดได้หมด ยิงได้หมด แล้วก็ยิงได้ไวกว่า กดยิงเอง เพราะเราไม่ต้องรอชาร์จหลอดครับ เราปัดแล้วมันยิงเลย ลูกตามน้ำนี่เก่งมากครับ ส่งไปแล้วปัดจอเลย ส่วนข้อเสียก็คือเราต้องปัดให้ชำนาญกะแรงให้ชำนาญครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากะไม่ดีหรือว่าแบบปัดแรงเกินไปเงี้ยลูกมันก็จะแบบยิงออก แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกปั่นนะไม่มีปัญหาครับ ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาก็ลูกเต็มข้อซะส่วนใหญ่ ลองไปฝึกใช้ใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ